ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีคณะพระพี่เลี้ยงในพื้นที่อบรม1ได้จัดเตรียมพื้นที่รองรับการอบรมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2564 ที่จัดขึ้นณบริเวณมหารัตนวิหารคตวัดพระธรรมกาย โดยทางวัดได้แบ่งพื้นที่อบรมออกเป็น 6 ส่วน เพื่อรองรับพระธรรมทายาทที่จะเดินทางมาจากศูนย์อบรมทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเพื่อเข้ารับการอบรมณศูนย์ฝึกอบรมวัดพระธรรมกาย ทางวัดจึงได้มีการจัดเตรียมพื้นที่อบรมขึ้น โดยในพื้นที่อบรม1ได้จัดเตรียมห้องปฏิบัติธรรม ลานส่งน้ำ และอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นต้องใช้ในบทฝึกกิจวัตรประจำวัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พระธรรมทายาทที่จะเข้ารับการอบรมในวันที่ 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ชายไทยได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และฝึกฝนอบรมตนเองให้มีวินัยเคารพอดทน ทั้งยังปลูกฝังในเรื่องของสัมมาทิฏฐิ การทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา เพื่อการปฏิบัติธรรมให้พระธรรมทายาทได้รู้หลักในการดำเนินชีวิต ทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ได้น้อมบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เพื่อเป็นกตัญญูบูชาอีกด้วย ทั้งนี้พระนิชนันท์สุตยุตโต พระพี่เลี้ยงโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ได้ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวบุญ News เรื่องการเตรียมพื้นที่อบรม และกล่าวถึงคุณค่าของการบวชว่า เมื่อบวชแล้วจะต้องมาฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดความคิดแบบพระ ทำแบบพระ พูดแบบพระ ซึ่งบทสัมภาษณ์จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ
ไซต์นี้นะครับก็จะเป็นไซต์หนึ่งไซต์หนึ่งก็คือจะดูแลในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร และก็เขตปริมณฑลครับ ทีมงานก็จะปูเสื่อเป็นเสื่อน้ำมัน แล้วก็เป็นโฟมรองไว้ข้างล่างก็ เป็น พื้นที่สำหรับ ปฏิบัติธรรมครับ ก็จะเป็นปูเสื่อน้ำมันในบริเวณห้องปฏิบัติธรรม เพื่อให้พระธรรมทายาทที่จะมาเข้ามาในโครงการเนี่ยได้ปฏิบัติธรรม อย่าง สะดวกสบายนะครับ ก็ในเบื้องต้นพื้นที่ของไซต์อื่นๆ ก็จะมีการจัดเตรียมไว้อยู่แล้วว่าง บางที่ก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นไซต์ของที่นี้ก็จะ จัดขึ้นมาใหม่เลยครับ ก็ช่วยๆกันตั้งแต่ ยังไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งวันนี้ก็คืบหน้าไปประมาณ 50-60% แล้วครับผม ก็ในการจัดเตรียมไซต์เนี่ย มันก็เป็นไปเพื่อความเป็นระบบระเบียบเนาะก็ในการอบรมในแต่ละโครงการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะว่าการที่พระใหม่เนี่ยจะมาบวชเข้ามาครั้งหนึ่ง เราจำเป็นจะต้องมีต้นแบบ เราจะต้องมีพี่เลี้ยง มีการประคับประคองในการ ฝึกความเป็นพระฝึกของเรื่องระเบียบวินัย ฝึกพระธรรมวินัย แล้วก็มีการ อบรมสั่งสอนด้วยหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้ที่ท่านได้สอนไว้ การที่เราจะฝึกความเป็นพระได้เนี่ย เราต้องฝึกจากการที่เราได้เรียนรู้ การที่เราได้สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็มีตัวอย่างที่ดีครับ พอมีตัวอย่างที่ดีทีนี้เราก็จะมั่นใจแล้วว่าพระเนี่ยเขาอยู่ยังไง เวลาคิดแบบพระคิดยังไง พูดแบบพระพูดยังไง แล้วก็ทำแบบพระทำยังไงครับ หลวงพี่ก็ อยากจะ เป็นกำลังใจให้น้องๆที่จะมาบวชใหม่ ซึ่งทางพระพี่เลี้ยงเนี่ย ก็ได้ตั้งใจกันอย่างเต็มที่ที่จะ ให้พระใหม่ ที่ได้มาบวชเนี่ย ได้คำตอบ ได้มาปรับปรุงตัว ซึ่งในที่นี้ไม่ว่าพาน้องจะมาบวชในโครงการนี้ด้วยเหตุผลต่างๆ ก็อาจจะบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ เพื่อทดแทนผู้มีพระคุณ หรืออยากจะบวชเฉยๆ ก็ไม่ว่ากัน ขอแค่ให้เราได้ทำอย่างจริงๆจังๆเนาะ เพราะว่าความรู้ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันขาดแค่การลงมือปฏิบัติ ซึ่งการที่เราจะปฏิบัติได้ มันก็ต้องปฏิบัติอย่างถูกต้อง การที่เราจะเข้าใจความรู้พระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งพวกหลวงพี่ก็ได้รับประโยชน์จากตรงนั้นมาระดับหนึ่ง ถึงแม้มันจะเป็นความรู้ที่หลวงพี่ได้เรียนรู้มาช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ว่ามันก็ ทำให้ตอบโจทย์ชีวิตของหลวงพี่ได้หลาย ๆ ข้อ ทีนี้หลวงพี่ก็เลยอยากจะ เป็นกำลังใจให้พระน้องที่จะมาบวชใหม่ ได้เข้ามาศึกษา แล้วก็ พวกหลวงพี่ก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่ที่จะจัดพื้นที่แล้วก็จัดหลักสูตรที่จะทำให้น้องเนี่ย ได้บวช แล้วก็ได้ฝึกความเป็นพระ แล้วก็ได้คำตอบของชีวิตอย่างจริงๆจังๆครับ